สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณบอลสวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเย็นครับน้องบอลสวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีตอนบ่ายโมงครับผม สวัสดีเซบอล สวัสดีครับผม เรามาทักทายยามเย็นค่ะน้องบอลสวัสดีครับ บ่ายโมงของซูดานใต้ หกโมงเย็นใช่ไหมครับ ที่ที่ไทยหกโมงเย็นใช่ไหมครับ ใช่ครับอ๋อ หกโมงแรง อากาศร้อนไหมคะ อากาศวันนี้ร้อนอยู่ครับ มันครึ้มมาประมาณสามวันแล้วครับครึ้มแล้วก็ฝนตกมาสามวันแล้ว ซักผ้าไม่ได้เลย แดดเพิ่งจะออกแบบเป็นจริงเป็นจังคือวันนี้ครับ น้องเซบี้เป็นไงบ้างครับ น้องเซบี้ตอนนี้อยู่ในเมืองอะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ ผมก็ไม่มั่นใจเลยครับ เพราะว่าจากที่ผมอยู่กับน้องห่างกันเกือบสองร้อยกิโลครับ สวัสดีครับพ่อบอลสวัสดีครับสวัสดีเจ้าสวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับ เนชั่นครับผม เป็นขนมหวาน เซวี่เป็นยังไงบ้างเนาะ ตอนนี้ไม่มีใครรู้ข่าวของน้องเลยครับ เพราะว่าน้องอยู่ในเมืองแล้วก็พี่ทหารไทยก็ไม่ได้อยู่โซนนั้นนะครับ น้องบอลกลับไทยวันไหน กลับไทยวันที่สิบหกครับ สิบหกที่จะถึงนี้ครับ ถึงสนามบินดอนเมืองก็วันที่สิบเจ็ดตอนเช้า ขี้เกียจนั่งเครื่องมากเลยมันนานนะ สิบสอง สิบสามชั่วโมง น่าจะเดินทางมาวันนี้ครับ ไม่รู้ว่าถึงหรือยังครับ น่าจะมาถึงวันนี้ครับ เพราะว่าเตรียมที่พักให้ให้ทีมลุงเบกแล้วครับ เดี๋ยวจนปวดกรามหมดละ <laughs> กลับก่อนถ่ายคลิปกับน้องนี่จะพยายามครับ ถ้ามีเวลานะครับ เพราะช่วงนี้ก็เริ่มทยอย เริ่มทยอยเก็บกระเป๋ากันแล้วครับ แพ็คของกันละ เพราะวันที่สิบสี่นี้ก็ต้องไปชั่งน้ำหนักกระเป๋าสวัสดีครับน้องบอลทานอะไรครับ เป็นขนมหวานพวกถั่วพวกอะไรของเนชั่นนะครับ ยำจนปวดกรามหมดแล้วเนี่ย สวัสดีสองหมื่นคนนะครับ ทำคลิปสั้นเก็บของด้วยนะ ตอนนี้ผมเก็บไปแล้วสองกระเป๋า นี่ครับ หนึ่ง สอง มีชื่อแล้วก็มีป้ายเรียบร้อย กับช็อกหนึ่งครับ นับวันนะครับ <laughs> คิดถึงอินเทอร์เน็ตประเทศไทยแล้วครับ คิดถึงซอยจุหมูกระทะ ปีน่าจะปีประมาณปีสามเดือนครับพี่ จากกี้
ครับ
เขาแวะอันร้านจิตบ่
ร้านจิตบ่แน่ใจครับเขาจะไปลิลลี่ครับพี่เดี๋ยวเบิ่งให้
อ๋อ
ไป
ที่แรกว่าจะซื้อน้ำแบบเป็นถังไงเนี่ยนะแบบหิวนะ
โอ้ยหาลิตร
อ่า
เดี๋ยวถ้าของแวะเดี๋ยวผมซื้อมาให้ครับ
โอเคครับมันประมาณเท่าไหร่ฮะ
ตอนนั้นซื้อประมาณห้าลิตรเราซื้อเท่าไหร่วะอาจารย์ ตอนนั้นที่ว่าถังน้ำห้าลิตรที่เรามากรอกเนี่ย สามดอลลาร์ประมาณสามจุดห้าเนี่ยแหละประมาณสอง
ฝากหน่อยเด้อครับถ้าถ้าถ้าว่าเขาแวะอะนะ
อ่าเขาแวะเดี๋ยวผมเบิ่งให้
โอเคครับ สวัสดีครับส.บอล ภูไทสวัสดีครับ ตอนไปเตรียมของกินของใช้เต็มกระเป๋า ขากลับก็เต็มกระเป๋าใช่ครับผม <laughs> ไอ ตอนที่ลาพักอะซื้อของจากไทยมาเยอะ ขนเสื้อผ้ามาเยอะ เป็นไงล่ะขากลับทีเนี้ยเตรียมของกลับก็เยอะเหมือนกัน เขาให้ หนึ่งกระเป๋าน้ำหนักไม่เกิน น้ำหนักไม่เกิน ยี่สิบสามกิโลโอ้ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่สนับสนุนช่องสวรรค์ภูไทยครับ ตั้งแต่ไม่ได้ไลฟ์สดมา ผมไลฟ์สดตั้งแต่ ก่อนสวนสนามแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะไม่ได้ไลฟ์เพิ่งจะมาไลฟ์มาเนี่ย ขอบคุณครับผม ผมครับ สนับสนุนช่องสมบัติภูไทย มันก็เคี้ยวมันก็เพลินดีนะ <laughs> แต่ปวดเบื้องละกามตอนเนี้ย เห็นช่องตารางคอมเมนต์สีฟ้าใหญ่ๆแบบนี้ขึ้น มันดีต่อใจมากๆ <laughs> มันดีต่อใจมากๆเลย ทางนอกเราผู้ไทยคิดถึงน้องเซบี้เนาะค่ะ รูปน้องผมยังติดไว้บนหัวนอนผมเลยพี่ น้องเซบี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับทหารไทยในสุดานใต้ บางท่านไม่รู้จักน้องเซบี้เลย เอ้ย บางท่านไม่รู้จักทหารไทยเลย แล้วก็ไม่ไม่รู้จักเลยว่าทหารไทย มีทหารไทยทำงานที่ต่างประเทศหรือสุดานใต้ นี่แหละครับ น้องเซบี้ บารมีน้องเซบี้ที่ทำให้พี่ๆคนไทยได้รู้ว่ามีทหารไทยที่ปฏิบัติภารกิจที่ต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ยคิดถึงน้องเซบี้ที่น่ารักจังค่ะ <laughs> พิมพ์ซะผมอ่านยากเลยพี่ <laughs> น้อง ตอนที่ผมเอาเสื้อไปให้น้องอ่ะ น้องสะอาดสะอ้านมาก น้องสะอาดสะอ้านมาก แล้วมีความรู้สึกว่าเซบี้มันไม่ได้ผอมนะ ที่ทุกคนเห็นในคลิปของพี่ทหารไทยหลายๆคนที่เขาเอาลงอ่ะ ตอนที่เจอตรงริม ริมทางริมถนนนะครับ ตอนที่ว่าขับรถผ่านอ่ะ ที่แล้วน้องวิ่งมาที่ว่าไม่ค่อยไม่ได้ใส่กางเกงใส่แต่เสื้ออะไรเนี่ย ดูเหมือนเขาจะผอมนะ แต่วันที่ผมเอาเสื้อไปให้น้องอ่ะ น้องไม่ได้ผอมเลยนะ แต่ผมมีความรู้สึกว่าเหมือนน้องจะสูงขึ้นนิดนึงนะ สวัสดีเจ้าสบอลสวัสดีครับสวัสสวัสดีค่ะ หนุ่มซอหนุ่มบอล และทหารไทยทุกนาย เลิฟหนูน้อยเซบี้และเด็กๆทุกๆคนด้วยค่ะครับผม หวังว่าพันห้า จะมีโอกาสได้เจอเซบี้อีกโห พี่เชื่อไหม คือแบบว่าทุกคนอ่ะคือโมเมนต์ว่าพันห้าคงจะได้เจอน้องเซบี้อ่ะแล้วแล้ว ผ่านสีที่อยู่เนี่ย ทุกคนอ่านแล้วแบบต้องมีคนสมัคร มันเป็นไปได้ยากอะพี่เอาตรงๆเป็นไปได้ยาก แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าภารกิจของผ่านห้าที่ปรับปรุงซ่อมแซมถนนนะ ถ้า ยู เอ็น ไม่ได้ให้ขึ้นไปทำโซน เมืองมุนดี้เมือง ทางเอมโวโลอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้เจอ ครับผม ถ้าเกิดถ้าถ้าเกิดเขาให้ทำโซนอะไรนะเอ อ่าโทริตหรืออะไรเนี่ยอืม นะครับ อันนี้อันนี้ไม่กล้าการันตีเลยครับว่าจะได้เจอน้องหรือเปล่า ยากอยู่ ยากจริงๆเพราะว่า จาก จากแคมป์ทหารไทยที่อยู่เนี่ยนะครับเมืองจูบ้า ไปหาน้องเซบี้มันห่างกันเกือบสองร้อยกิโลครับพี่ แล้วอีกอย่าง ถ้าเกิดผ่านไปโซนนู้นอ่ะ ก็ไม่ได้แวะไม่ได้จอดไม่ได้อะไรกับน้องอยู่แล้วก็ต้องขับรถผ่านแล้วถ้าเกิดน้องเซบี้วิ่งมาเชื่อไหมว่าพี่ๆผ่านห้าเข้ามา บางคนก็ยังจำน้องไม่ได้ ขนาด พี่พี่ผัดสีที่อยู่เมืองโรเบกนะตอนที่เขาขับรถผ่านเขายังถามกันและกันเลยว่า เฮ้ยอันนี้ใช่ไหมเซบี้อันนี้เซบี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมที่ว่าเซบี้อันนี้ใช่ไหมอะไรเงี้ย อืม แล้วยิ่งผ่านห้าเนี่ยผมว่า เด็กน้อยนะครับตามภาษาถ้าเกิดเขาอยู่ในหมู่บ้านของเขาเนี้ยเขาก็แต่งตัวก็จะมอมแมมหน่อย บางทีจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าอันนี้คือน้องเซบี้ ไล่กลับบ้านมายังครับกลับช่องไหนครับใกล้แล้วครับผมนับวันแล้วครับแพ็คของรอแล้วครับตอนนี้ ถึงประเทศไทยวันที่สิบเจ็ดครับ ผมกลับช็อกหนึ่งครับเพราะว่าตอนมาก็มาช็อกหนึ่ง สบอลภูไทยได้กลับ ประเทศไทย หรือยังครับ เนี่ยครับวันที่สิบเจ็ดนี้ถึงประเทศไทยครับ ใช่ครับพี่ ใช่ครับ เขาแต่งตัวหล่อมาก ตั้งแต่อยู่กับน้องมาเดือนกว่าๆที่อยู่เมืองมุนดี้ แล้วก็วันนั้นแหละเป็นวันที่ผม อึ้งแบบโหเขาแต่งตัวหล่อมากแบบแต่งตัวแบบเป็นทางการอะ <laughs> ใช่ใช่ใช่ผมว่าผมผมก็คิดว่าเป็นประมาณนั้นแหละ แล้วรองเท้าผ้าใบที่เขาใส่มาน่ะโทนสีน้ำเงินดำอ่ะ มันเข้ากับเสื้อที่ผมจะไปให้น้องอ่ะเสื้อที่ไปให้น้องก็โทนน้ำเงินดำเหมือนกัน เขาก็ดีครับ น้องเซวีโตเป็นหนุ่ม น้องคงอยากมาเที่ยวประเทศไทยน้องคงคิดถึงทหารไทยค่ะอนาคตไม่แน่นะครับผมก็เชื่อแบบนั้นครับพี่ เดี๋ยวรอให้น้องโตก่อนเนาะ อีกสักสิบปีสิบห้าปียี่สิบปีข้างหน้านะถ้าเกิดน้องจำได้ <laughs> ต้องถามว่าตั้งแต่ผัดสามแล้วที่เขาถ่ายน้องเซบี้ลงอ่ะ พี่พี่เคยเห็นที่น้องแต่งตัวแบบดูดีแล้วก็เนียบที่สุดไหม ไม่เคยเจอไม่เคยเห็น <laughs> ผมก็เพิ่งจะเห็น วันนั้นแหละวันที่ผมเอาเสื้อไปให้น้องแหละวันนั้นแหละที่แบบ แต่งตัวแบบเป็นทางการอ่ะ ที่ผ่านมาไม่เคยเห็นน้องแต่งตัวแบบนี้สักทีตั้งแต่ผัดสามเลยที่ดูคลิปตอนที่ก่อนที่ผมจะมานะ <laughs> เคี้ยวจนปวดกราม แต่ก็อร่อย จนสิเบิดแล้วกินไปกินมาก็ได้ม่วนเซ้ย ต๊ะเอ๋ คลิปแรกจ่าโอเล่ถ่ายน้องใส่เสื้อขาดพุงนิดนึง ใช่ครับพี่ ใช่ครับ แต่น่าสงสารวัยรุ่นสาวๆเนาะ เขาคงอยากได้เสื้อผ้าแบบน้องเซบี้มากเนาะสาวบอล ใช่ครับผม เขาก็เขาก็อยากมีเหมือนกันครับ แต่ก็ไม่รู้จะต้องทำยังไง กลิ่นน้ำแน่ฮ่าฮ่าฮ่า มาครับมามา เงือกของน้อง ตอนน้องหัวเราะยิ้มหวาน และบางครั้งก็เกเรนะ <laughs> ตามภาษาวัยเด็กครับ ซนตามภาษาเขา เด็กน้อย วัยกำลังดื้อกำลังซน บิสกิต <laughs> หัวหน้าเผ่าบิสกิต พี่เห็นแล้วพี่อดสงสารไม่ได้ครับ ใช่ครับมันดีแล้วล่ะครับที่เราเกิดเป็นคนไทยเนาะเราโชคดีแค่ไหนแล้ว โอเตอร์หวานเจี๊ยบ พออิ่ม แล้วก็ ชาวที่ที่ ตั้งแต่อยู่นั่นมาก็ยังไม่เคยเห็นชาวบ้านเยอะขนาดนี้มาก่อนวันนั้นเยอะมาก หนุ่มๆสาวๆนี่เต็มหมดเลยครับวันนั้น ใครจะไปคิดว่าจะมาเยอะขนาดนี้ จะบอกให้ทีแรกอะคิดว่าเออพันห้าคงจะได้เจอน้องเซบี้แน่นอน แต่ เราเพิ่งรู้ว่าน้องเซบี้ย้ายเข้าไปอยู่ในเมืองพี่ แต่ถ้าถ้าน้องเซบี้ไม่ได้ย้ายเข้าไปอยู่ในเมืองอะถ้าน้องอยู่บ้านหลังเดิมอะ ถ้าเราไปทำงานอะเราพักตรงข้ามกับบ้านน้องเลยน้องมาวิ่งมาหาแน่นอนแต่อันนี้ น้องย้ายเข้าไปอยู่ในเมืองกับพ่ออยู่ตรงค่ายทหาร นั่นแหละครับการจะได้เจอกันก็ยาก จาก ที โอ บี จากที่พักอะครับ ตรงข้ามไอ้บ้านหลังเก่าของบ้านหลังเดิมของน้องอะ กับ ที่พัก ไปบ้านหลังใหม่ของน้องอะห่างประมาณสามกิโลอะสองถึงสามกิโล ก็เลยคิดว่า อืมเป็นไปได้ยากอะที่จะได้เจอ ถ้าเอ้ยอย่างหนึ่งผมไม่ได้พูดแบบเข้าข้างตัวเองหรือหลงตัวเองหรือนู่นนี่นั่นนะ ผม มีความรู้สึกว่าถ้าน้องอ่ะถ้ามันมันจำใครได้นะน้องมันก็จะกล้าเล่นด้วยถูกไหม แต่ถ้าเกิดน้องไม่สนิทหรือว่าน้องไม่เคยเห็นน่ะน้องจะเป็นแบบงงๆอะไรเงี้ย น้องจะแบบเป็นกลัวๆไม่กล้าเล่น ตอนผัดสามเซบี้มีพี่สาวด้วยเซบี้กับพี่สาวชอบมาหน้าหาน้อง อืมนั่นแหละผมก็อยากเห็นพี่สาวของไอ้เซบี้เหมือนกันอะไม่รู้หน้าตาเป็นยังไงก็ยังไม่เคยเห็นเห็นเห็นแค่บริเต้ น้องสาวของเซบี้แหละ นั่นแหละถ้าน้องเซบี้มันสนิทอะ ไม่ต้องมีขนมไม่ต้องมีอะไรมันก็มาเล่นด้วย ชอบแกล้ง บางวันพาผมเดินลอดในป่ารองเท้าก็ไม่ใส่ด้วยทีนี้ <laughs> นั่งเล่นในป่านู่นน่ะ ถ้าน้องไม่สนิทหรือน้องไม่เคยเห็นหน้าน้องก็ไม่กล้าเข้าหาน้องก็ไม่กล้าเล่น เหมือนเด็กน้อยทั่วไปแหละครับอย่างเราเราไม่สนิทเราก็ไม่กล้า เราไม่รู้จักเราก็ไม่กล้าไปเล่นไปหยอกไปล้อถูกไหม อันนี้ก็เหมือนกันแหละผมคิดว่าแบบนั้นนะ ไม่มาม่าไม่ดราม่านะครับผม พี่สาวหน้าเหมือนวันด้าค่ะ ตอนนี้ต่อให้เห็นกันก็คงจะคงจะไม่รู้อ่ะ เพราะว่าวันนั้นอ่ะไป ก็ไปบ้านน้องสามีประมาณสองรอบแล้วเข้าไปใน ในโซนบ้านน้องก็ไม่เห็นนะไม่รู้อยู่ไหน หรือว่าเขา อาจจะมีแฟนแล้วเขาไปอยู่บ้านแฟนหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้ประเพณีของเขาเนาะ หมดแล้วน้ำมันนม กินจนอ้วนพูนละ บ่ต้องสนใจอ้ายดอกเด้อนะ ความสุขของอ้ายอยู่ใน วง เรา พี่สาวยังเด็กอยู่เลย อายุน่าจะไม่เกินสิบขวบ อ๋อเหรอ ไม่เคยเห็น บ่เคยเห็นเลย อืม ยังไม่เคยเห็นเลย แต่คือสิบ่ได้เห็นแล้วล่ะ <laughs> น้องเซบี้เดเป็นเด็กฉลาดและเรียนรู้เก่งหัวไวมาก สอนอะไรก็ทำได้หมด ใช่ ใช่ครับ สวัสดีครับพ่อบอล สวัสดีครับ โอ้พี่ๆผมกำลังจะลงเพราะว่าแดดมันออกผมว่าจะไปซักผ้าซะหน่อย หลังจากแดดทั้งหลังจากฝนตกมาสองสามวันครึ้มตลอดเพิ่งจะแดดออกวันนี้ฮะ ใช่ครับผัดสีไม่เห็นเลย พี่ๆครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปซักผ้าก่อนเด้อแดดมันออกแล้ว เดี๋ยวสิญาดกันซักนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมมีโอกาสผมสิมาไลฟ์สดใหม่โอเคเนาะไปแล้วนะครับ พี่พลี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน จะไปด้วยเลย โอเคครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวผมไว้มาไลฟ์สดใหม่เด้อ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปซักผ้าก่อนบัดนี้แดดมันออกแล้ว บ๊ายบายครับ บ๊ายบายพี่ๆทุกคน บ๊ายบายจ้ารักษาสุขภาพด้วยนะคะ เช่นกันครับ โอเคครับ ไปแล้ว